สวัสดีค่ะช่องอปาไป Channel นะคะวันนี้ค่ะทุกคนจะมาแกะกล่องพัสดุอีกแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเราค่ะ นะคะ
อี พี แล้วค่ะไป
เอ พีโซึ่งเป็นของขวัญสุดท้ายของแม่
อี พีสี่แล้วนะคะ ของขวัญส่งท้ายของแม่บุ๋มนะคะ คือลูกปลารู้แล้ว แต่ปลายังไม่รู้นะคะ
จะมาแกะ
อืม
เป็นแบบนี้นะคะทุกคน
กันไป
โอเค
เดี๋ยวใครอยากได้
จะเป็นอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
มาดูกันแต่ลืมนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ให้แม่บุ๋มแปะลิงก์ไว้เลยนะคะ
ค่ะไหนน้องปายเปิดซิ
โอเค ไปจะต้องแบบเฮฮาให้ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวเพิ่งดูขอดูหน่อย เห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะลูก <laughs>
เป็นสีดำดำไง น้องปายก็ยังไม่รู้ หนูก็ยังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ
เนี่ยอ๋อแข็งแข็ง
ให้ดูไม่ออกมันคืออะไร ไปให้ทายว่าคืออะไร Pop It น้องไปทายว่า Pop It
อะไรลูก
แล้วมันคืออะไร Pop It เหรอ
อุ้ย
ใช่ Pop It หรือเปล่า
Pop It หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
อาจจะอ้วก จะอ้วกแตก
เดี๋ยวอ้วกแต่มันคืออะไรบอกก่อน Pop It เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดูดีๆ
มันคืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่เราเมื่อก่อนเราก่อนอยากได้ก่อนที่จะมีอยากได้ Pop It อะมันคืออะไร
มันคืออะไรคะน้องปาย
โมเดล
โมเดลอะไรคะ
ดาบพิฆาตอสูรนะคะ
อะไรลูก
น้ำลายจะไหลอะ
น้ำลายหรือน้ำตา
น้ำลาย หัวเราะลืมกินน้ำลาย
สรุปสรุปมันคืออะไรคะ
บ้าแล้วหนูตอบถูกหนูตอบถูกที่บอกว่าว่าแล้วว่าว่าหนูบอกว่าโมเดลไหนพิฆาตอสูร
หนูตอบ Pop It ไม่ใช่เหรอ
คือโมเดลดาบ พิฆาตอสูร อ้าวเมื่อกี้จะ Pop It
ไม่ไม่กี้หนูตอบว่า
อ๋อก่อนก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะทุกคนลูกปลาให้เดาว่ามันคือตัวอะไร
โอ๊ยเจนิสเดี๋ยว
บอกซิมันมีตัวอะไรบ้าง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะค่อยบอกนี่
เดี๋ยว
ไม่ค่อยบอกหรอกโอ้จะเป็นตัว
อุ้ย
อืมมีกี่ตัวคะลูก
ละครเลย ทั้งหมดกี่ตัวนับสิ
อุ้ยพี่ฟ้าทำไมมีทันเจโร่
เออมี
เอา
ซ้ำอ่ะ
กี่ตัวสินับสิ
อุ้ยมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไหนนะไปสอง
ยักษ์สองสามสี่ แม่จ๋าวันหลังแม่บุ๋ม
เอากัน
สี่หก
เอาตัว
มีทั้งหมดหกตัวนะคะทุกคน
เออหลังแม่บุ๋มเอาตัวอื่นมาด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันทีละตัวเลยอ่ะเราแบ่งคนละสามตัวนะ
ได้ โอเคอะ แม่จะซูมเข้าไปละ
นี่ทุกคน
เย้
อ่ะอ่ะแกะแบ่งกันคนละสามตัว
แกะแกะแกะ ที่แกะสามตัวเลย
แล้วประกอบเลยไหมลูก
ประกอบเลยค่ะ
อุ้ยทันเจโร่
มันประกอบมาให้แล้วนะคะ แบบนี้
อ่ะอ่ะพี่ปาแกะ
น่ารักมากเลย เออกรรไกรอยู่นะคะ เราต้องใช้กรรไกรนะคะ อย่าไปตัดตัวมันนะคะ ตัวมันขาดเลยฮะ
มันมันจะตัดได้ยังไงล่ะ
อุ้ยน่ารักอินโนสุเกะ
มันนี่หนูทำเองพี่พี่ปาทำไม่เป็นหรอกทุกคน
ไปประกอบสิ ทำไม่เป็นหรอก
ไหน ไหน
เอามาใกล้ๆนี่นะคะก็คือนี่นะคะก็คืออิโนสุเกะนะคะ
เดี๋ยวแม่ซูมเองค่ะ โอ้โห
รายละเอียดพอใช้ได้นะคะ
อุ้ยน่ารักมากน่ารักมากเลยทุกคนดูดิปกติอิโนสุเกะจะตาบื้อๆนะคะแต่อันนี้ตาสวยมากเลย
อ๋อ
อันนี้นะคะรายละเอียดก็พอใช้ได้นะคะ พอใช้ได้อยู่
แม่ทันจิโร่เป็นผู้หญิง
อ้าวเหรอ
พี่ปาดูพี่ปาดูทัน
<laughs>
ให้ผมซูมให้ผมซูม
เหรอ
ทุกคนสุข
ให้ผมซูม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ซูมเข้าไปค่ะ อยู่เฉยๆค่ะ ไหนแม่ดูซิ
แต่งหน้าเขาแต่งหน้า
ทันจิโร่ ทันจิโร่เป็นผู้หญิง
อ๋อ เหรอคะ
ทันจิโร่แต่งหน้าแล้วกลายเป็นผู้หญิง
ตอนแรกแม่นึกว่าสั่งมาจากจีนลูกไม่ใช่
อ่ะ
<laughs> สั่งมาจากไทย
สั่งจากที่ไหนคะไทย
มันก็เลยถึงเร็ว
เอ้าสั่งตั้งแต่วันไหนคะเนี่ย ประมาณกี่
อืม
อุ้ยทุกคน
วันคะ
วันเดียวเขาก็ส่งแล้วอะคะลูก
มัน อันนี้ อันอันนี้ตอนตอนที่ทันจิโร่กำลังฝึกเป็นนักดาบนะคะอันนี้คือหน้ากากของคุณซากอนจิที่คุณซากอนจิให้นะคะ
หมูไม่ต้องไม่ต้องเล่านะคะไม่ต้องเล่านะ
อืมโอเคให้น้องเล่าเลยลูก
อุ้ย เนสกะจัง
หนูชอบตัวไหนที่สุด
เนสกะ คือหนูตกใจมากหนูหนูไม่รู้ว่าแม่
ตอนตอนแรกหนูจะตัวใหญ่แต่มันเยอะมากเลยนะทุกคน
หนูหนูหนู
อืม
พี่ปานี่กีอยู่ตอนเด็ก
มีหกตัวใช่ไหมคะอ้าวหนูประกอบ
หกตัวใช่ค่ะ
พี่ปาหนูขอถามก่อนอันนี้กีอยู่ตอนเด็กเลยใครนะ
เลยลูก <laughs> อ้าว
ไม่แม่ไม่แม่หนูตกใจบ้างหนูแม่ทำไมแม่ซื้อแต่ตัวหลักมาคะ
มันเป็นเซตค่ะลูก
อ๋อเด็ก
มันเป็นเซตแปดตัว
อุ้ย
เอ้ยหกตัวเลย
กี กียู
อืม
แม่แล้วดูกียู
โอเคเดี๋ยวหนูไปช่วยพี่ปาประกอบ
แม่จ๋าแล้วดูกียูเหมือนทันจิโร่เป๊ะเลยแต่งหน้า
โอ้ น่ารักไหมล่ะ
ตลก
ชอบไหมล่ะคะลูก
รายละเอียดพอได้นะทุกคนน่ารัก
ความละเอียดความละเอียดของโมเดล
เนซุโกะ อันนี้
มันก็จะ
ใช่ไหมคะ
คือเนซุโกะตอนหลับแน่เลย
พอได้นะคะไม่ได้ละเอียดมากขนาดนั้น
อุ้ยเซนิสึนี่เซนิสึ
อืม
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
หลับเหรอ เอาแม่
อืม ร้อยกว่าบาทนั่นเหรอคะลูก
แม่จ๋าถ้ากดเป็นท่านี้เซนปกติเซนิสึต้องหลับ
ไม่แพง รวมค่าส่งแล้วอยู่ที่ร้อยสามสิบแปดบาท
แม่จ๋าหนู
อะไรนะคะลูก
ถ้ากดเป็นท่านี้เซนิสึต้องหลับไม่ใช่เหรอทำไมไม่หลับ
แม่ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันออกมา
มันมีหลายท่า ฮะ
หรือว่าหนูใส่ผิด
หนูก็พับปรับเข้าไปอย่างนี้สิคะ
อ๋อ
เออ
หนูรู้ไหมทำไมหนูตลกทันจิโร่เพราะว่า
แบบนั้นละค่ะลูก อ่ะ ประกอบโมเดลกี่ตัวแล้ว
แก้มแดงกว่ากียู
สามสี่ตัวแล้วทุกคน
เหรอ แก้มแดงกว่า จี ยู เลยเหรอคะ
อีกดูนะคะเขานี่ทุกคนน่ารักมากเลยนะไม่ใส่ให้
ดิ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะ
เอาไปบอกซิมีตัวอะไรบ้าง
อันนี้นะคะก็จะมีทัน
เดี๋ยวก่อนต่อเสร็จก่อนก็ได้ค่ะลูก
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวให้น้องปายให้น้องปายบอกเนาะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ
พี่ทันจิโร่
โอเคไหมคะ
แม่จะอันนี้น่าจะเป็นท่าของเนซุโกะตอนหลับแน่เลย
เหรอคะ
เพราะว่าน่าเศร้ามาก
ให้ใส่ให้หน่อย
ฮะใส่ได้ไหมอัน
จะ
ได้ยัง
แม่จ๋า
ไม่ใส่มันไม่เข้า
หนูหนูก็ว่าทำไมมันแข็งแข็งขอดูหน้ากียูหน่อย
คนละฐานหรือเปล่าคะมันมีหลายฐาน
อุ้ยกียูตอนเด็กปะเนี่ย
อีตัวเด็กไหน มาดูหน่อย
เก็บแดงแป่งเลย
เริ่มเดินเป่งไม่ใช่แป่ง แต่ละเอียดพอใช้ได้เลยนะทุกคน
โอเคนะคะที่จริงน้องปายสั่งตัวกดมานะคะแต่อันนี้มาก่อนก็
อย่าไปพูด
น่าจะได้แค่นี้แหละ
ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
ที่จริงที่จริงน้องปายสั่งตัวกด
โอ้
<laughs>
ไม่ต้องพูดนะคะรู้หมดเลยว่าจะไปถ่ายคลิปกัน
โอเคนะคะเดี๋ยวน้องปายเดี๋ยวน้องปายก็จะมาถ่ายคลิป อี พี ต่อไปนะคะเป็น
ให้ทายว่ามันคืออะไร
แกะกล่อง พัสดุเหมือนกันนะคะมามาถ่ายอะไรเดี๋ยวน้องปายจะไปบอกนะคะ
นั่งไปไปอาทิตย์
ได้แล้ว
เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรทุกคนบอกด้วยนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนะเดี๋ยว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 เราจะมาเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ
เฮ้ยไม่แจกค่ะไม่แจก
อ่ะ น้องปายไหนตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ไม่แจกไม่แจก
ไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดใครอยากได้นะคะเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะไปแปะใต้นะคะใต้คลิปนะคะโอเค
แม่แม่จะ
ค่ะโอเคอ่ะน้องปายแนะนำซิแต่ละตัว
อุ้ยทำไมใน ทำไมเนซุโกะตัวเล็กจัง
อ่ะ
ตัวเล็กทุกคนเลยลูก
อ่ะโอเค
อ่ะหนูอธิบายทีละตัวซิตัวอะไรบ้างคะ
มันมีตัวอะไรบ้างคะ
ตัวแรกก่อนตัวนี้
ตัวแรกนี้ตัวนี้คือชื่ออะไรคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
หมูป่าบุกทะลวงนะคะ
เขาชื่ออิโนสุเกะนะคะ
ชื่อ ค่ะ
ส่วนมาเอามามามาต่อกันที่ทันจิโร่นะคะ
อ่ะไป
อ้าวอ้าวทีละตัว
อันนี้คือทันจิโร่ตอนฝึกนักดาบนะคะนี่แล้วนี่คือกิยูนะคะเซนิ
สวัสดีสื่อกำลังชักดาบนะคะ
ใช่ค่ะปกติมันต้องเป็นตอนหลับใช่ไหมแต่ดีมันเป็นตอนฝึกก็ไม่เป็นไรดูดิเสื้อคลุมเหมือนมากเลย
อ๋อค่ะ
อันนี้คือใครคะ
แล้วนี่คือใครคะ
ทันจิโร่อันนี้ทันจิโร่ตอนเป็นพัด
พระเอกนะคะ
ตอนเป็นนักล่าอสูรแล้วนะคะแต่แม่จ๋าหนูเพิ่งส่งเห็น
เหรอ
ทำไมเขาไม่เอาแบบ
มองเห็น
อิโนสุเกะแบบไม่ใส่หน้ากากมาบ้างอะ
เออแค่นี้พอแล้ว
อ๋อ ไม่มีค่ะลูก
อ่ะแล้วก็
มันมันทำ
มันเป็นเซต
จะมีอันนี้
ยากเหรอ
มันเป็นเซตของเขา
นำเป็นเซตของเขา อันนี้คืออะไร
อ้าวนี่คือใครคะ
เนซึโกะจ้า
เนซุโกะยั
อ๋อ
ง ถ้าเกิดเป็นเนซุโกะจะตัวเล็กกว่าตัวอื่นนะคะ
อืมโอเค
เพราะว่าเป็นเด็ก
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
ชอบไหม
แล้วก็อย่าลืมชอบมากเลยนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครด้วยนะคะอย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามช่องปาไป Channel ด้วยนะคะ
ช่องปาปา Channel ด้วยด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนน้องปายมีคำถามมาถามนะคะอันตัวที่ เห็นสิ่งที่น้องปายเห็นคืออะไรนะคะ เราเล่นนะคะดาบของทันจิโร่สีอะไรนะคะอย่าลืมอย่าลืมเม้นมาด้วยนะคะ
คำถามอะไร บ๊ายบาย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย